มันก็มันอยู่
จะเอาอยู่บอกกระเป๋า
เอา
แต่ว่าตกลงว่าเอาแหวนแล้วไม่เอากระเป๋าไม่ใช่เหรอ
เอาทั้งแหวนทั้งกระเป๋า
ไม่เกี่ยว ทำไงนี่แม่ซื้อของให้เนี่ย ไม่เหมือนนางงามเลยสิไม่เหมือนหมูขึ้นอื่นเลย <laughs> นี่มีของพี่เจนอยู่ข้างในด้วยสีส้ม พี่เจนส่งแม่จากอเมริกา พวกเครื่องสำอางต่างๆอันนั้นของขวัญให้วันเกิด มันเกิดปีนี้นะยะ
เฮ้ยปีหน้าก็
เอาก็รอปีหน้าสิปีนี้ก็คือปีนี้สิเว้ย มันใส่คือเหรอกระเทยอ้วนขนาดนี้มาใส่ใบนี้แม่ว่าไม่คือนะ
ใครจะมองก็ช่างมันมันแพงเอาไว้ก่อน
<laughs> เอาเฮ้ยพูดให้มันจริงใจเพราะราคาแพงใช่ไหมเอาเปิดจะใช้เลยหรือเปล่า
ใช่สิ
ใช้นู่นนั่นนั่นคัตเตอร์อยู่ตรงหัวที่นอนแบบมาอยามันจะขีด
ไม่โดน
ดูมันนะมันจะเอาทุกอย่างต่อไปมันจะเอาฮอตชีวิตไปหน่อยนะมันจะเอาเบิดแล้วเนี่ยกระเป๋ากระโปรงมามือแรกนะมันจะเอาเบิดให้หมดให้เรียบ เสาะถุงนี้ก็ทิ้งได้แล้วแหละไม่ต้องไปนั่นหรอกมึงจะเก็บถึงถุง
โอ้ยก็พูดเล่นไหมใครจะหอบไปวะ
ให้ มันบอกแม่ว่าให้เก็บถุงกระดาษไว้น้ำเด้อแม่ว่าสันว่าฮ่าฮ่ามึงสิหอบไปฮอดปานนั่นบ่ ถ้าไม่ใช้นี่มันก็กลัวมันย่านต่อหม้อเอาข้อมันก็สิไปเอาอย่างมันใส่แล้ว มันไม่คือนะแม่ว่าใบนั้นมันเหมือนแม่
ไม่ นี่อันนี้นี่เหมือนแม่
<laughs> อีห่า ใส่ดูสิจะคือไหมไม่คือก็เอาใบละ10 คนไป เบะปากทีๆอย่าเพิ่งยุ่งนะฉันกำลังแกะแกะดีๆเดี๋ยวเล็บไปขูดราคาแพงนั่นน่ะ
โอ้ ย
<laughs> เอาบินไปด้วยไหมเบิกกับใคร
มันก็จุดธูปให้มันไปขึ้นหิ้งซะไป
แกะดีๆดิ แตะมันได้ไหม อันนั้นมันเลื่อนไอ้สั้นยาวได้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้เล่นไม่ได้
ฉีกไปเลย พี่ไอ้แม่โตโต้ไอ้แม่โตโน่ยังบอกว่าเอาอีกไม่ยายหยุดหยุดหยุดแต่กูก็ซื้ออัน second hand กระเป๋ามือสองอยู่ กันขี่กันเหี่ยวเด้อซื้อใบนี้ให้มึงนะว่าสนอก ของเจ้าของก็ใส่กระเป๋าห้างจุดแฟนกับอีโตนซาด
โอ้ยแม่ซื้อมันก็ไม่เหมาะกับแม่หรอก
อ้าวอีนี่ปากดี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนเลยเหมือน
พี่น้องเบิ่งได้มันกวนโอยขนาดนี้ มันจะเอามันจะสั้นมันจะยาวไหมเอามันสั้นไปไหมลูกยืดให้มันยาวๆมันจะใส่สบายเพราะหนูตัวใหญ่ เอา
แหมเป็นคนตัวเล็ก
เอออะเล็กสำหรับช้าง
อืม
ช้างตัวน้อย ไปหาน้าแอนไม่ได้น้าแอนยิ่งกัด รอกัดมึงอยู่น้าแอน
อืม
เอารูสุดท้ายเลยเป็นไงลูกมันจะได้สายยาวเวลาคล้องอะมันจะเดินง่าย
เดี๋ยวไปเอา
ลองดูเอาลองอันนั้นก่อนก็ได้ได้ไม่พอแล้วค่อยเลื่อนออก อันไหนเป็นอันไหนไม่รู้ลองใส่ดูให้มันถูกข้างจะให้มันปิ้นได้ให้มันปิ้น กระดาษก็เอาทิ้งไป หรือเสียกลับไปน้ำอยู่บนฟองน้ำข้างในน่ะมันแพงเด้
อืมไม่มีแล้ว
<laughs> กันบูดกันเน่ามันไม่มีเลยข้างในน่ะ แม่ว่าแม่ใส่น่ะคือพอดีเลยเป๊ะเวอร์
เนี่ยนะใบที่หนูเอามา
ของพี่ปอน
ตอนมีแล้วแม่ก็เอาใบนั้นไปใช้
เอามาทำไมล่ะกูไม่ใช่ผู้ชาย ลุกขึ้นยืนดิ
เห็นไหม
แหมคือเขากระสุดมึงแต่ละอีฮานี่ เอาสายลงอีกลูกมันเก๋อเด๋อมันเด๋อมากมันสั้นเกิน
อืม
สายลงอีกมันไม่สวยมองแล้วมันเกิงเดิง ลงสุดท้ายเลยมันจะพอดีเพราะเราตัวยาวตัวใหญ่ให้สายมันยาวลงหน่อยนึงสุดท้ายนั่นแหละไม่เพอจะได้เจาะอีรูนึงหรือเปล่าไม่น่ะ นี่แหละอันสุดท้ายแม่ว่าอันสุดท้ายพอดี มันจะไม่เกิงเดิงอ่ะมันสั่นเฮ็ดเกระเดออยู่เวลายางน่ะ แฮงมาจากบ้านนอกมาเที่ยวบ้านนอกแฮงสิบ้านนอกตื้มอีก ไหนลองไปซิทีนี้เนี่ย
บ้านนอกเลยบ้านอยู่ในเมือง
เห็นไหม
ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลย
นั่นแหละแต่ขนาดนี้แหละ
ต่างกันนิดเดียว
นี่แหละมันเครื่องสายตาฉัน
อืม
เอาทีนี้ก็ เก็บสมบัติย้ายนู่นเอากระเป๋านู่นมาย้ายของเข้าสำหรับกิจวัตรประจำวัน power bank เอานั้นมาเปลี่ยนของแม่เอาที่มาจากของตัวเองน่ะมาเปลี่ยน คุณนายเอา ใส่ก็ใส่เลย รักษานะจ๊ะไม่ใช่ไปชนเหลี่ยมชนอะไรอยากวางเป๊ะก็เป๊ะเลยนะ ของราคาเท่าไหร่ก็ได้ อย่ามันจะเก่าก่อนจะได้ไปเมืองไทยอยู่ในกระเป๋าใบนี้
เออก็ดีตมจะได้ไม่ต้องตรวจ
งั้นก็เอาใบเก่านั่นไปนั่น
ตรวจไปก็เท่านั้น
เอา 10 คนแม่สิลูกมันจะได้ไม่จงตรวจเลย โทรศัพท์เธอเอามาคืนฉันเอามาให้ฉันแล้วที่เสียบอย่ายุ่ง ฉันซื้ออันใหม่ให้เธอแล้วเธอต้องเอาซัมซุงมาให้ฉัน เพราะฉันจะได้ไปเปลี่ยนแบตอีกวุ่นวายชายทะเลกับฉันอยู่เนี่ย บัตรประชาชนต้องพกในบัตรประชาชนไทยมีใช่ป่ะเอาพกใส่ในกระเป๋าไว้เลยสายหูฟังสมบัติส่วนตัว และใน power bank แก เอาอีการ์ตูนสีชมพูนั่นอยู่ในตะกร้านั่นไป สับกันกับของแม่ ลองเสียบดูก่อนว่ามันเข้าปะ
อันนี้นะเข้าแต่ว่าเครื่องใหม่มันไม่เข้า
ลองเอาเครื่องใหม่หนูเสียบกับการ์ตูนแม่ดูสิ
เดี๋ยวแม่ก็มา
ย้ายกระเป๋าเลยแล้วกระเป๋าใบนี้ยังไม่ได้ใช้ก็ เงินไทยไม่ต้องเอามาใส่กระเป๋านะจ๊ะไม่มีประโยชน์
พกเท่ๆนะ
เอากระเป๋าตังเงินไทยเธอใส่ในตรงนี้ไว้เลยตะกร้าข้างล่างนี่เลยสีเขียว
มัน
เธอเอาบัตรเครดิตฉันกับบัตรประชาชนเธอมาใส่ในกระเป๋าไว้อะ เครื่องสำอางของพี่เจนเดี๋ยวค่อยรื้อสิรื้อเป็นอย่างๆสิคะ เคลียร์กระเป๋าตัวเองให้เสร็จก่อนสิคะคุณ
หมดแล้ว
เอาถุงยางอนามัยเหรอนั่นเขียวๆ
อะไรวะ
<laughs>
ส่วนลด
เก็บไว้นั่นแหละแต่ไปเมืองไทยก็ได้ใช้
ส่วนลดของ Duty Free
โอ้งั้นไม่ต้องหรอกชามชาติก็ไม่ได้ใช้แล้วอย่ามาทำไมโยนนี่ถังขยะ
ใช่ เอ้าแม่ค่ะกลับไปซื้ออะไรล่ะ
ขากลับมันไม่ได้ผ่านนะยะขากลับ
กิฟต์เชอร์ตั้ง1,800 1,200
มันเชื่อก็เชื่อไปเหอะเชื่อนี่เชื่อขยะนี่เชื่อขยะ
ซื้อ18,000นะ
นั่นน่ะกระเป๋าใบละเป็นหมื่นนี่ถังขยะกูดิ กล่องเบียร์ เงินน่ะใส่รวมๆกันที่ไหนดูซิเงินไทยน่ะเก็บรวบรวมไปให้หมด
อุ้ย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 
นั่นเห็นไหมนี่มึงต้องเอามาคู่กับ
อ่า
เดี๋ยวมันกับว่าได้เขาออกได้ออกเขาจะยึดมึงหมดละ ใบจองตั๋วเครื่องบินก็อยู่นี่ใช่ป่ะ
อืม
ประกันก็อยู่นี่ใช่ป่ะ ป้าเขาจะได้รู้ว่าวางไว้นี่ พับเป็นรีดออกให้มันนั่นสิ
ลันทดมีแต่แบงค์20
มันหัวบนหัวแล้วค่ะ
เนี่ย
เป็นเสร็จเหลือเท่าไหร่ถึง 3,000 ป่ะ
ไม่ถึงหรอก
มีเหรียญอยู่ในกับในก้านี้อีก 2-3 บาทมั้ง เงินไทยติดมากับแม่ตั้งแต่ตอนนู้น เอาใส่ในกระเป๋าไว้เลยไม่ได้ใช้ที่นี่ไม่มีเงินไทยที่ใช้หรอกใช้บัตรแม่นู่น ที่นี่เขาไม่พกเงินสดกันหรอก นั่นนะเงินเหรียญตกอยู่ข้างกระเป๋านั่นนะ
เขาถอนก็กำกำกำไปก่อนกลัวตกเครื่อง
เหลือเท่าไหร่นั่นนะ400-500ได้มั้งนะ
500
500 กว่าบาท นั่นนะเหรียญ10อยู่ข้างกระเป๋าเด็กสีส้มนะในนั้นหล่นอยู่บนเตียงอีกนะใต้ตูดมึงอีกนะ
600 600กว่าบาท
600อะไรอย่ามาจิกอย่ามาจิกตัวนั้นอยู่เท่าไหร่เอามานับดิ
ในนี้ ก็บอกให้นับในนี้ <laughs> ก็นับในนี้ไม่ได้ 600กว่าบาท
อย่ามาจิกอย่ามาจิกนะมึงเล่นนี่เล่นจะเล่นจิกกูทุกเรื่องเลยนะเนี่ย
เอาโอ้ย
ไหนดูซิเหลือเท่าไหร่ ไม่ได้เพิ่มหรอกอันนี้แหละคือจากกรุงเทพไปอุดรนั่นน่ะ
1,678
2,000พอดีเป๊ะเซ
ไม่ถึง ยังไม่ถึง
นับสี่เอา2,000น่ะกูหลับตาก็ยังรู้เลยเนี่ย2,000เฉียดเฉียด
1,700 1,800 1,870
รอดตายค่ารถ เมล์ค่ารถแท็กซี่กับค่า รถที่หมอชิดพอดีเลยผู้ใดสิมาร่วมสมทบทุนเป่าโอนมาเด้อ ค่ารถกลับบ้านอุดร <laughs> แน่แน่แน่เอาใส่ในกระเป๋าเลยสิกระเป๋านี้ไว้ก็ได้เนี่ยนี่นี่นี่สีน้ำตาลเนี่ย
ไม่
กระเป๋าเนี่ยใบเก่าแกเนี่ย
โอ้ยอืมอืม
นู่นพอมัน <laughs> พี่น้องเบิ่งมันเด้อเบิ่งมันเด้อเบิ่งมันเด้อพอมันได้แล้วมันเฮ็ดจังซี่ได้คือแม่งขี้เดียดเด้กระเป๋าใส่มาของหัน มึงจกเบิดแล้วบ่กระเป๋าข้างหลังซิปมึงนั่น
แล้วไม่มีอะไรแล้วมีแต่แบงค์ ตอนไปลาว
บัตรไอ้นั่นแม่ก็อยู่ที่นั่นน่ะ
อืม
เอาใบนั้นมาเอามาเก็บนี่ไม่นั่นสีน้ำตาลนั่นเอาไปใส่ในกระเป๋าเดินทางใบสีใบใหญ่ให้ป้าป้าเอาลงข้างล่าง
โอ้ยเอาไปทำไมปอนมันมีแล้ว หนักกระเป๋า
แล้วซองบุหรี่มึงเอาไว้ให้กูบูชาเหรอ ทิ้งดิ
เผื่อแม่คิดถึง <laughs> แม่ก็โดนโลกมันไป
ว่ากูละเพี้ยกับมึง เอาไปซักใส่ตะกร้าเอาไว้ตะกร้าซักผ้าอันนี้พับทิ้งไปเลย ถุงผ้าเนี่ยไม่เอาใช่ไหมนี่ ถุงผ้าห่อมันน่ะ เดี๋ยวเพี้ยกับมันพี่น้อง บอกมันจำบอกข่อยเฮ็ดเองเนี่ย เศษผมแม่ก็ไล่หลาย ทิ้งมามึงจะประหยัดทำไมนะมึงจะเดินเข้าที่เดิมเหรอมึงไปปุ๊บเข้าสุวรรณภูมิปั๊บมึงก็ลากกระเป๋าไปนู่นเลย
ลด3,000
เออมันลดไปโลดมันเอาภาษีเข้าเท่าไรแล้วเนี่ยหันนะ
12,000
อันนั้นของพี่เจนเปิดดูของพี่เจน
ลดยามันไม่ใช่ได้
สายหูฟังนะเอาไว้ในกระเป๋าเลยอันนึงของแม่อยู่ในข้างนอกมีไว้ใช้อยู่บ้านก็ใช้อีกอันนึงอันนึงติดกระเป๋าไปเลยไม่ต้องลากเข้าลอกออก
โอ้
หรือจะไปเจิมจะไปใช้แต่งหน้าตอนไปเรือหรือเปล่าพี่แอนน้าแอนบอกวิกมีให้ยืมนะ
อืม
ชุดมีไว้ให้พร้อมอีกฝ่ายสนับสนุนนี่ไม่พร้อมเลยเดี๋ยวนี้ อันนั้นกระเป๋าสวยเนาะแม่ยังอยากได้เลย
นึกว่ากระเป๋าตังค์
มาเลยเขาก็ให้มาวันนั้นไงที่แม่ใช้วันนี้ไงมึงบอกไม่เอามึงให้แม่ไง
ไม่คิดว่าเป็นกระเป๋าตังค์
นี่กระเป๋าตังค์พี่เจนให้มาตัวนี้อันเนื้อนี่ของฉันไม่เกี่ยวอะไรกับแกละ
อะไรอะมันยี่ห้อเดียวกันแม่
ไม่ได้มันยัดเข้าไม่ได้หรอกมันคนละไซส์อย่ามาเหลือ
ไม่เป็นไรมีความพยายาม
ไม่ได้หรอกงั้นมึงก็เลือกเอาใบไหนใบหนึ่งมึงรู้สึกตะกะเหลือเกิน นั่นน่ะสีสวยๆฟี่ แพงด้วยนะยี่ห้ออ่ะถ้าไม่เอาก็ฉันนะ พี่เจนนั่งขำแล้วดูคลิปนี้
เนี่ย
นี่ยังอันนี้ยังดีเลยนะลูก รีบน้ำ
สี
ดูยี่ห้อเขาก่อนนะพี่เจนใช้แต่ของยี่ห้อนะจ๊ะ
ไม่ใช่เลย
ยังไม่ใช้สิพี่เจนเขาส่งของใหม่มาให้บ้าเหรอ อ่ะขอบคุณพี่เจนหน่อยเดี๋ยวจะปิดคลิปละ
ขอบคุณค่ะ
ไปนะจ๊ะ
บ๊ายบาย